กลายเป็นดราม่าร้อนในโลกออนไลน์ทันที หลังนักแสดงสาวนาราเทพนุภา ออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าได้ยุติความสัมพันธ์ยาวนานกว่า สี่ ปี กับนักร้องหนุ่ม ซีดี กันธีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมประโยคที่ทำเอาหลายคนงงทั้งไทม์ไลน์ เมื่อเธอระบุว่าไม่ได้เรียกว่าคบกัน จะบอกว่าเลิกกันก็คงไม่ใช่คำพูดดังกล่าวถูกนำไปตีความกันอย่างกว้างขวาง จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถล่มทั้งสองฝ่ายในโลกโซเชียล ล่าสุด ซีดี กันธีได้ออกมาเคลื่อนไหว โดยการโพสต์คลิป พร้อมแท็กตรงถึงนาราเทพนุภา และตั้งคำถามแบบตรงไปตรงมาว่า มันยังไงที่บอกว่าไม่ได้คบกันตอบมาสิ จากนั้น ซีดี ได้อัดคลิปอธิบายเพิ่มเติมว่า เขาเคารพการตัดสินใจของฝ่ายหญิง และไม่ได้โกรธแต่อย่างใด พร้อมชี้แจงว่าคำว่าไม่ได้คบกันที่หลายคนเข้าใจ อาจทำให้สังคมสับสน เพราะในความเป็นจริง ทั้งสองคนไม่ได้ปิดบังความสัมพันธ์ เพียงแต่ไม่เคยนิยามสถานะอย่างเป็นทางการต่อหน้าสื่อ พร้อมพูดติดตลกว่า อย่าด่ากูเยอะมาก ด้านนาราเทพนุภาก็ไม่รอช้า ออกมาใช้พื้นที่ อินสตาแกรม ส่วนตัวชี้แจงทันที เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดมากไปกว่านี้ โดยระบุว่าเจตนาของคำพูดดังกล่าว หมายถึงการไม่เคยนิยามความสัมพันธ์ในเชิงสาธารณะ เมื่อถึงวันที่ต้องตอบคำถามกับสื่อ จึงไม่รู้จะใช้คำใดให้เหมาะสม นาราย้ำชัดว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคน ต่างฝ่ายต่างรับรู้กันดี และไม่ได้มีเจตนาออกมาให้สัมภาษณ์เพื่อหาคนผิดหรือคนถูก พร้อมขอให้เรื่องนี้ไม่ถูกนำไปเป็นเครื่องมือทำร้ายใคร ดราม่านี้จึงเริ่มคลี่คลายลง หลังทั้งสองฝ่ายออกมาพูดในมุมของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนคลับ ที่หวังให้ทุกอย่างจบลงด้วยความ